สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ หัวข้อของวันนี้คือกางเขนคือชีวิตและจิตพลังของคริสตชน ขอให้ดูภาพนี้นะครับ อันนี้ เป็นมิชชันนารี นะก็ถือกางเขนแล้วก็นิ้วก็ชี้ไปที่กางเขนนั้น แล้วก็นักบุญเปาโลนะครับซึ่งเป็นมิชชันนารี ผู้แพร่ธรรมที่ยิ่งใหญ่ ท่านก็สอนอะไรมากมายแต่ในที่สุดแล้วท่านก็สรุปสั้นๆว่าข้าพเจ้า จะไม่สอนเรื่องใดแก่ท่านนอกจากเรื่อง นะกางเขนนะของพระเยซูคริสต์เจ้า นักบุญโทมัสอไควนัส ซึ่งเป็นนักเทววิทยายิ่งใหญ่ในสมัยของพวกเรา นะครับท่านก็สอนว่ากางเขน นะ ทำให้เราเข้าใจเรื่องคุณธรรมของชีวิต นะครับคุณธรรมแห่งความรัก คุณธรรม แห่งความสุภาพคุณธรรมของการนบนอบเชื่อฟัง ดังที่พระเยซูเจ้าได้สอนพวกเราว่าไม่มีความรักใด ยิ่งใหญ่กว่าการที่คนหนึ่งยอมตายเพื่อคนที่ตนรัก นะเรื่องราวของกางเขน นะก็สามารถที่จะโยงประวัติศาสตร์นะตามลำดับนะครับให้กับท่านผู้มีเกียรติได้เข้าใจอย่างนี้ ว่าในสมัยโบราณ นะในยุคของ อียิปต์และก็กรีกนะรุ่งเรือง นะกางเขนก็คือหุ่นไล่กาบ้านเรานี่แหละนะครับที่ชาวไร่ชาวสวน ชาวนานะได้ทำไว้เพื่อนะไล่พวกนกแมลงทั้งหลายไม่ให้มาทำลายพืชผลของพวกเขา นะครับต่อมาเมื่อเวลาที่ โรมันรุ่งเรือง กางเขนกลายเป็น นะอุปกรณ์ในการลงโทษ ประหาร นะโดยประนามนักโทษคนนั้น นะครับโดยเฉพาะในคดีของการเป็นกบฏ นะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ ต่อมานะเมื่อ ศตวรรษที่ 4 โดยประมาณนะครับ จักรพรรดิ ของอาณาจักรโรมันที่ชื่อว่าคอนสแตนตินนะได้รับรองศาสนาคริสต์ให้เป็นศาสนาที่ถูกต้อง นะครับให้มีผู้นับถือได้ และพระมารดาราชนีของท่านเองที่ชื่อว่าเฮเลนา นะครับก็มีความศรัทธา ในศาสนาคริสต์ นะเธอเองได้รับศีลล้างบาปให้เป็นคริสตชนคนหนึ่ง ด้วยความศรัทธาที่เธอมีต่อพระเจ้า เธอได้รับอนุญาตให้ไปแสวงบุญในแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์นั่นคือที่เยรูซาเล็ม นะครับเธอไปค้นหาว่า กางเขนที่เขาตอกตรึงพระเยซูเจ้านั้นอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหน นะครับและในที่สุดนะก็ไปในบริเวณที่เขานะตรึงพระเยซูเจ้านั่นเอง นะแล้วก็พบกางเขนอยู่3อัน นะครับจะรู้ได้ยังไงว่า อันไหนเป็นกางเขนศักดิ์สิทธิ์ที่พระเยซูเจ้าถูกตรึงกางเขน นะเขาก็เอาคนเจ็บคนป่วยนะคนตายนะมาแตะกางเขนแต่ละอัน ปรากฏว่า2อันแรกนะไม่มี อัศจรรย์อะไรเกิดขึ้น แต่เมื่อเวลาที่คนเจ็บคนป่วย นะผู้ที่ตายแล้วมาแตะ กางเขนอันที่3ปรากฏว่าหายป่วยอย่างอัศจรรย์ แล้วก็คนตายก็กลับคืนชีพ นะครับจึงเชื่อ นะว่ากางเขนอันที่3นี่แหละก็คือกางเขนที่นะใช้ตรึงพระเยซูคริสต์เจ้า และเขาก็ได้สร้างนะ วิหาร นะครับที่มีชื่อว่าวิหารแห่งพระคูหาศักดิ์สิทธิ์นะครับคล่อมไว้ นะครับสำหรับเราในปัจจุบันนี้ จะต้องเข้าใจ ว่าหลังจากการตรึงพระเยซูคริสต์เจ้าบนกางเขนแล้ว ไม่มีการตรึงนักโทษคนไหนนะครับอีกเลย นะ จบสิ้นประวัติศาสตร์หน้านี้เกี่ยวกับการตรึง นะนักโทษบนกางเขนเลย นะครับนะเพราะฉะนั้น พวกเรานะคริสตชนโดยเฉพาะณเวลานี้ นะครับพวกเรา นะถือว่าการเห็นกางเขน คือการระลึกถึงการไถ่กู้ของพระเจ้า ทำให้เราได้กลายเป็นผู้มีสิทธิ์ นะด้วยพระเมตตาของพระเป็นเจ้าที่จะได้รับความรอดนะมีชีวิตตลอดนิรันดรในสวรรค์ ในชีวิตของเรา เรามีทั้งความสุขและความทุกข์ นะเพราะฉะนั้นเรามองกางเขนทุกครั้งเราจะเห็นธรรมะล้ำลึกของชีวิตและได้รับบทสอนนะในชีวิตของเราในแต่ละ นะโอกาส เพราะฉะนั้น นะเมื่อมองกางเขนแล้ว เราก็จะเทิดทูน กางเขนเราจะนมัสการกางเขน เราจะนำคำสอนที่เราได้รับการดลใจไปดำเนินในชีวิตของเรา สวัสดีครับ